คนมาเพชรทูลอย่างเดียวไม่มีหรอกครับ ใครมาอย่างนั้นผมด่าไล่กลับไปทุกคนนั่นแหละ เพราะผมอ่านเองได้ สงสัยผมก็เรียกมาถาม ตัวเลขมันเป็นยังไงมันใช่หรือเปล่า ผมไม่ได้หางานแบบหอคอย นะครับอย่างที่ท่านคิด เรื่องรัฐธรรมนูญนั้นมีจุดยืนอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ชี้แจงในสภาไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ การได้ชัยชนะกัน ท่ามกลางซากปรักหักพังของบ้านเมือง คุ้มค่ากันไหมครับ คุ้มค่ากันไหมผมถามดิ มันจะไม่เหลืออะไรอีกเลย สิ่งที่ท่านคาดหวังว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงดุลแห่งอำนาจเปลี่ยนแปลงอำนาจเปลี่ยนมันจะไม่เหลือให้ท่าน แม้แต่น้อยนิด สงสารลูกหลานประชาชน เยาวชนที่ท่านว่าท่านห่วงท่านรักเขานั่นน่ะ ท่านคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่า ท่านอย่ามา ขับเคลื่อนทางการเมืองไปด้วย เอาแล้วนะครับ เจ็บท้องอ่ะ ผมก็ฟังท่านท้องขึ้นมันสองวันแล้วนะ อืมขอผมได้พูดบ้างนะแล้วกันนะผมพูดน้อยสุดอยู่แล้วครั้งเนี้ย นะแล้วก็พูดอย่าง อะไรล่ะ สุภาพที่สุดแล้ว พร้อมรอยยิ้ม ไม่โกรธเคืองใคร ก็โกรธไปก็เท่านั้นน่ะ ใช่ไหมโมใครก็เท่านั้น ไปให้ร้ายใครก็เท่านั้นพระท่านสอนว่ามันจะกลับไปตัวผมเองไม่มีความสุข นะกรรมใด ใครทำใครก่อก็รับไป จะทำบุญทำกุศลก็มีไม่มีใครช่วยได้นอกจากต้องทำด้วยตัวเอง ท่านประธานรัฐสภา ท่านสมาชิกและพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ ผมจะทำหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เพื่อร่วมมือกับทุกฝ่ายทุกอย่างเพื่อจะเดินหน้าอย่างเต็มความสามารถเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้เดินต่อไป จนกว่าจะไม่มีโอกาสได้ทำ ตอบชัดไหมครับ ทางนี้พยักหน้าทางโน้น ขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่ใช้เวลาสองวัน นะ ก็ขอให้ใช้เวลาสองวันเรื่องข้อมูลทั้งสองวันนี้ใช้อย่างเป็นประโยชน์เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้ได้อย่างแท้จริง แล้วก็สร้างความเข้าใจกับบรรดาเยาวชนลูกหลานของท่านไม่ใช่ลูกท่านไม่ใช่หลานท่าน แต่ท่านต้องห่วงลูกหลานคนอื่นเขาด้วย ถ้าลูกหลานท่านไม่ได้ไป ท่านก็ห่วงลูกหลานคนอื่นที่เขาไปด้วยนั่นแหละครับคือคนไทย อย่าทำอะไร ที่มันเกิดความเสียหายกับชาติบ้านเมือง นะครับ สิ่งที่ระมัดระวังที่สุดก็คืออย่าเอาต่างประเทศ เข้ามาเกี่ยวข้องกับกิจการในประเทศไทยเรามีอธิปไตยแผ่นดินของเราอย่าเอาเข้าเข้ามา มันอันตรายที่สุดเลย ช่วงนี้เป็นช่วงของการ ขั้วอำนาจกันอยู่ มันไม่ใช่มีปัญหาเฉพาะเราอย่างเดียวนะครับก็ขอเตือนไว้เท่านั้นเอง นะเมื่อสักครู่มีเหตุการณ์น่าตกใจเกิดขึ้น ผมไม่ได้กล่าวอ้างใครนะ ขอพูดหน่อยเถอะ เมื่อกี้มีนักข่าวข้างล่างเขาแจ้งมาเขาบอกมีการเตรียมไว้แล้ว ช็อตเด็ด เพื่อจะเตรียมแพร่ไปสู่เวทีโลก เลือดตกยางออกผมก็ไม่รู้เหมือนกันขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันอมราโชคประมิตรกุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากนครปฐมค่ะดิฉันขอประท้วงท่านประธานข้อ สี่สิบห้า นะคะ ท่านประธานได้ปล่อยให้ท่านนายกรัฐมนตรีพูดใส่ร้ายป้ายสีผู้ชุมนุมนะคะโดยที่บอกว่าเอาต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ การกล่าวหาผู้ชุมนุมว่ามี
ท่านประธานที่เคารพครับผมขอประท้วง
มีมีคนต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย
ครับท่านท่านประธานครับผมขอประท้วงประท้วงผู้ประท้วงครับ
ท่านมีหลักฐานอะไรคะ ท่านพูดอย่างนี้ท่านมีหลักฐานอะไรบ้างให้ท่านเอามาแสดงค่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ ผมขอประ
ผมไม่อยากตอบโต้
มันไม่เป็นธรรมกับผู้ชุมนุมนะคะ
ท่านประธานครับ
แล้วอย่าชี้หน้านะคะ
ผมขอประท้วง
คุณจะชี้โอเคครับขอโทษครับผมไม่ยุ่งกับ
ผู้ประท้วงครับ